สวัสดีครับ วันนี้มาชมวิธีการแล่ปลาแซลมอนกันนะครับ วันนี้จะมาแล่ให้ชมโดยเชฟเต๋านะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ปลาแซลมอนที่ขูดเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับขั้นตอนแรกเราก็เริ่มจากตัดหัวปลาแซลมอนออกนะครับ หัวปลาแซลมอนก็เก็บเอาไว้ทำหัวปลาแซลมอนย่างหรือต้มซีอิ๊วก็ได้นะครับ ครับเมื่อตัดหัวปลาออกแล้วขั้นตอนที่สองเราก็จะมาแล่กันเลยนะครับ วิธีการแล่นะครับ ก็เอามีดวางให้อยู่เหนือกระดูกกลางนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้มีดแล่ผ่าไปจนสุดตัวปลาแซลมอนนะครับ ดังที่เชฟเต๋าแล่อยู่นี้นะครับ นี่แหละครับ ก็จะออกมาได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหลือกระดูกตรงกลางใช่ไหมครับ ก็ใช้มีดนะครับ ค่อยๆเลาะออกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตามที่เชฟเต๋าได้แล่ให้ดูนี้แหละครับครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการถอนก้างออกนะครับ ปลาแซลมอนจะมีก้างอยู่ตรงกลางตัวนะครับ เราจะต้องถอนออกให้หมดนะครับ ครับเมื่อเสร็จจากการถอนก้างแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแล่พังผืดตรงท้องออกนะครับ ครับตรงพังผืดนะครับ ก็จะมีก้างติดอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งทานไม่ได้ ก็ต้องแล่ออกนะครับตรงนี้ครับเมื่อเสร็จจากการแล่พังผืดตรงท้องออกหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาตัดส่วนหางแล้วก็ส่วนท้องออกไปก่อนนะครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะหั่นแซลมอนออกเป็นสองท่อนนะครับ เพื่อจะแล่เอาเนื้อนะครับ วิธีการแล่เอาเนื้อก็ดังที่เชฟเต๋าแล่ให้เราได้ชมได้ดูกันนี้แหละครับนี่แหละครับ เราก็จะแล่เอาออกมาแต่เนื้อแซลมอนนะครับ หนังปลาแซลมอนเราจะไม่เอานะครับเนื้อตรงกลางเราก็ไม่เอานะครับ เพราะว่าจะมีกระดูกอ่อนอยู่นะครับ เราเอาไปทำเป็นซาซิมิไม่ได้นะครับ นี่แหละครับท่อนแรกก็ได้มาแล้วนะครับเนื้อแซลมอน ครับในส่วนท่อนที่เหลือนะครับเราก็จะแล่เหมือนๆกันนะครับก็คือแล่เอาออกแต่เนื้อแซลมอนออกมานะครับ นี่แหละครับก็จะได้ออกมาเป็นเนื้อแซลมอนที่น่ากินแบบนี้นะครับเมื่อแล่เสร็จแล้วนะครับ ครับตรงส่วนท้องนะครับเราก็สามารถเอาไปทำเมนูซาซิมิท้องปลาหรือว่าเอาไปย่างก็ได้นะครับ อร่อยมากเลยนะครับ นี่แหละครับเนื้อปลาแซลมอนทั้งตัวนะครับก็แล่ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับน่ากินเลยใช่ไหมครับครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟเต๋าเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาช่วยแล่ปลาให้เราได้ชมกันนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ช่อง The Yuth Story ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้แล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ